สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนค่ะวันนี้เข้ามาเป็นทางการนะคะ เป็นเรื่องเป็นราว เป็นการเป็นงานนะคะ เพราะว่านี่คือสถานที่ทำงานประจำของน้องใหม่เองค่ะ พี่ๆไล่ๆคนเลยนะคะ ที่ถามเข้ามาว่าน้องไม้ทำงานที่ไหนค่ะวันนี้จะขออัดเป็นคลิปนะคะ แนะนำให้ทุกคนมารู้จักกับที่ทำงานใหม่แล้วกันนะคะ น้องไม้ทำงานอยู่ที่มูลนิธิมหามกุฏราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ ประจำอยู่ที่หน้าร้านศูนย์หนังสือมูลนิธิมหามกุฏราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์นั่นเองค่ะ ตอนนี้น้องใหม่เองก็มีตำแหน่งเป็นเจ้าหน้าที่อาวุโสแล้วนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าคนแก่แบบอาวุโสแบบนั้นนะ น้องไม้ทำงานอยู่กับหนังสือค่ะ กับธรรมะ อยู่กับพระไตรปิฎกนะคะ กับหนังสือสวดมนต์ต่างๆ แบบนี้เลยค่ะ และก็มีหนังสือแบบเรียนของพระนะคะ นักธรรมตรีโทเอก และก็ปริญญาธรรมหนึ่งถึงเก้ากันเลยค่ะ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาแนะนำนะคะ สถานที่ทำงานของใหม่แล้วใหม่ก็อยากเชิญชวนพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ถ้าผ่านมาแถววัดบวรนิเวศวิหารนะคะ ตรงข้ามกับวัดบวรนิเวศเลยค่ะ ร้านหนังสือเราอยู่ตรงข้ามกันเลย เรื่องง่ายๆเลยแถวนี้ก็เขาเรียกว่าบางลำพูนั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะพี่ๆทุกคนค่ะ อย่าลืมแวะมาที่ร้านหนังสือนะคะ